Hey YouTube กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะกับฟลุก Caspy Bookaholic แล้ววันนี้นะคะฟลุกจะมาพูดคุยถึงนิยายที่ฟลุกอ่านจบในเดือนมีนาคมของปี 2021 ค่ะ พูดว่าเป็นนิยายที่เป็นซีรีส์เนอะทั้งหมด 3 เล่มด้วยกันก็คือ To All the Boys I Loved Before ของ Jenny Han สำหรับเรื่อง To All the Boys I Loved Before ฟุกเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ดังมากๆ แล้วก็มีใน Netflix ด้วย เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับลอร่าจีนนะคะเด็กมัธยม ลูกครึ่งเกาหลีอเมริกันที่อาศัยอยู่ที่อเมริกานะคะ เธอเนี่ยมีนิสัยอย่างหนึ่งก็คือชอบเขียนจดหมายไปหาผู้ชายที่เธอตกหลุมรัก ซึ่งจดหมายทั้งหมดเนี่ยเธอก็ไม่ได้ส่งออกไปนะคะ แต่ว่าเก็บไว้กับตัวเอง แต่อยู่มาวันหนึงเนี่ยลอร่าจีนนะคะ ก็พบว่าจดหมายทั้ง 5 ฉบับที่ควรจะถูกเก็บไว้ในกล่องหมวกของเธอเนี่ยก็ถูกส่งออกไปโดยใครก็ไม่รู้ ซึ่งหนึ่งในผู้ชายที่เธอเคยรักเนี่ยก็คือแฟนของพี่สาวของเธอ ตัวของลอร่าจีนเนี่ยก็เลยไปทำสัญญาเป็นแฟนหล่อๆกับปีเตอร์คาวินสกี้นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่ได้รับจดหมายของเธอไปเพื่อที่จะหลอกโจชนะคะ ซึ่งเป็นแฟนของพี่สาวของเธอเนี่ยว่าเธอไม่ได้คิดอะไรกับเขาแล้ว เรื่องก็เลยเริ่มต้นมาทั้งอย่างนั้นนะคะ ตัวของเนื้อเรื่องด้วยความที่มันเป็น young adult ก็คือจะมีความ ง่ายๆ เป็นพล็อตที่เบาๆ คือเนื้อเรื่องดำเนินไปอย่างที่เราเดาได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ มันเป็นอะไรที่แบบ cliché นิดนึงอะไม่มีอะไรมาก คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเล่าถึงเรื่องของความรักของ high school เนอะแล้วก็เรื่องชีวิตของลอร่าจีนนะคะ ที่เธอเนี่ยเป็นมีเชื้อสายของ Asian แล้วอาศัยอยู่ที่อเมริกาเนี่ยความ introvert ของเธอ การปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนของเธอหรือว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยดำเนินไปอย่างไรบ้าง ซึ่งฟุกก็รู้สึก enjoy อยู่หลาย ๆ ส่วน โดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์ของพี่น้องสามสาวในบ้านหลังนี้นะคะ พูดถึงประเด็นที่คุณพ่อของเธอเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่คุณแม่เนี่ยเสียไปประมาณ 4-5 ปีได้ คือเนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้เน้นไปที่ความรักซะมาก ในส่วนของความรักเนี่ยก็มีพูดถึงตัวของลอร่าจีนกับปีเตอร์ที่เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนแล้วค่อยๆก่อตัวขึ้นเป็นความรัก ซึ่งมีความรู้สึกเหมือนตอนที่ฟุกอ่านนิยายแจ่มใสเลย <laughs> สำหรับตัวฟุกก็ถือว่าอ่านได้แบบเพลินๆ ถือว่าเอาบรรยากาศของโรงเรียนในอเมริกากับบรรยากาศ ครอบครัวหรือวัฒนธรรมของเกาหลีที่พี่น้องทั้งสามคนเนี่ยพยายามที่จะยึดถือเอาไว้เพื่อระลึกถึงคุณแม่ของพวกเธอนะคะสำหรับเล่มแรกเนื้อหาไม่ค่อยมีอะไรมาก ที่อาจจะต้องตั้งคำถามก็จะมีแค่เรื่องว่าจดหมายนั้นถูกส่งออกไปได้ยังไง ซึ่งจริงๆก็เดาได้แบบไม่ยากเลยคือฟุกเปิดเรื่องมาแต่แรกฟุกก็รู้แล้วว่าใครเป็นคนที่เอาจดหมายนี้ส่งออกไปสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างลอร่าจีนกับปีเตอร์ฟุกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ก็น่ารักกุ๊กกิ๊กดีด้วยความที่ลอร่าจีนเนี่ยเป็นคนที่ introvert ฟุกรู้สึกว่าการที่ปีเตอร์ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของลอร่าจีนเนี่ยก็ทำให้ลอร่าจีนนะได้ออกไป สู่โลกกว้าง คือได้ลองทำในสิ่งที่ตัวเองไม่คิดจะทำออกไปอยู่กับกลุ่มเพื่อนข้างนอก หรือออกไปเที่ยวข้างนอก ซึ่งปกติลอร่าจีนเนี่ยเธอจะเป็นคนที่มีความสุขกับการทำอะไรกับตัวเอง อย่างเช่น การอ่านหนังสือ การอยู่ในบ้าน การทำขนมพวกนี้นะคะ เรื่องนี้ไม่ค่อยมีอะไรมาก แค่เล่าเรื่องถึงการดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆกับความสัมพันธ์ของนางเอกที่มีกับตัวละครรอบๆข้าง ซึ่งตอนท้ายเองเนี่ยก็มีการเฉลยว่าจดหมายถูกส่งออกไปได้ยังไง แล้วก็มีconflict บางอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงท้าย ซึ่งมันก็ส่งผลต่อตัวเราอะเนอะว่าอยากให้ได้มาอ่านเล่ม 2 ต่อไวๆ เล่มนี้เนี่ยฟุกให้ไปทั้งหมด 4 ดาวจาก 5 ดาว เพราะว่าฟุกชอบความน่ารัก ชอบแบบบรรยากาศในเรื่องนะคะ ชอบความที่เป็นแบบตัวของนางเอกอะเรารู้สึกว่าเราสามารถแบบ relate ในบางอย่างบางส่วนกับนิสัยของนางเอก เล่มที่ 2 นะคะก็คือ P.S. I Still Love You เรื่องนี้นะคะเป็นเล่มที่ต่อเนื่องจากเนื้อหาที่มีconflict บางอย่างในตอนท้ายของเล่มแรก ซึ่งจะมาแก้ในช่วงต้นของเล่ม 2 สำหรับเล่มที่ 2 นะคะจะมีประเด็นอยู่ 2 อย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้เป็นหลักๆ ก็คือประเด็นแรกคือการที่นางเอกถูกกลั่นแกล้ง โดยการถูกปล่อยคลิป ส่วนตัวลงไปในอินเทอร์เน็ตทำให้คนในโรงเรียนเนี่ยเห็นวิดีโอกันแบบทั่วหน้าฟูรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะร้ายแรงมากๆ ส่วนประเด็นที่ 2 ก็คือจดหมายที่ลอร่าจีนส่งออกไปและคิดว่าคงจะไม่มีคนรับเนี่ยนอกจากปีเตอร์กับโจชปรากฏว่าจดหมายนั้นไปถึงเพื่อนสมัยเด็กอีกคนหนึ่งของเธอนะคะ ก็คือจอห์นเอมโบรส ซึ่ง <laughs> ก็พอจะเดาได้ก็เป็นอีกหนึ่ง love interest ที่มีอยู่ในเรื่องนี้สำหรับเล่มนี้ก็มีความตื่นเต้นในอีกแบบหนึ่งที่แตกต่างจากเล่มแรก ประเด็นแรกที่ฟุกพูดไปเมื่อกี้คือเรื่องการปล่อยคลิปใน อินเทอร์เน็ตฟุกรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ ร้ายแรงมากๆ คือเห็นใจว่าจีนที่จะต้องไปเจอกับเหตุการณ์แบบนั้นมันคือการถูกบูลลี่อ่ะ และทุกคนรอบข้างก็คือเป็นห่วงเป็นใย คือฟุกชอบแบบตรงนั้นมากเลยตรงที่แบบครอบครัวลอร่าจีนเป็นห่วงความรู้สึกพยายามที่จะช่วยกันแก้ปัญหาตัวปีเตอร์เองก็เหมือนจะพยายามที่จะช่วยแก้ปัญหา แต่ก็เหมือนจะเก็บความลับอะไรบางอย่างเอาไว้ ซึ่งให้ฟุกอ่านต่อไปเรื่อยๆฟุกก็แอบจะรู้สึกโกรธปีเตอร์เล็กๆ ในตอนหลังเองก็มีการเฉลยว่าใครที่เป็นคนปล่อยคลิปอันนั้นออกไปนะคะ ตอนแรกฟุกคิดว่าเรื่องมันคงจะแบบว่าไม่เฉลยง่ายจนเกินไป มันน่าจะมีการหักมุมอะไรบ้าง ซึ่งสุดท้ายแล้วพอเฉลยออกมาเนี่ยว่าใครเป็นคนทำก็คือ ไม่มีการหักมุมใดๆทั้งนั้น เป็นการเฉลยแบบง่ายๆ ซึ่งพอลอร่าจีเนี่ยรู้ว่าใครทำ ตอนแรกก็แอบโกรธเล็กๆ แต่พอรู้เหตุผลที่เธอทำลงไปก็ให้อภัยง่ายมากๆ มีความเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์มากจนเกินไป ซึ่งถ้าเป็นตัวฟูฟูคงจะไม่ยอมให้อภัยคนที่แบบมาทำกับเราแบบนี้แน่ๆ ส่วนเรื่องของจอห์นเป็นตัวละครที่ ดีมาก ดีมาก คือเป็นคนที่ boyfriend material เหรอ เป็นผู้ชายในแบบที่ตัวละครหญิงหลายๆคนน่ะน่าจะชอบมาก คือเป็นคนดีอะว่างั้นเถอะแบบนักอ่านหลายๆคนก็น่าจะชอบตัวละครนี้เหมือนกัน ซึ่งฟุกก็ชอบจอห์นมากกว่าปีเตอร์มากๆเลยอะเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจใส่ใจลอร่าจีนได้ดีกว่าปีเตอร์ซะอีก ซึ่งเรื่องก็ดำเนินไปว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยลอร่าจีนจะเลือกใครระหว่างปีเตอร์คาวินสกี้กับจอห์นเอมโบส การดำเนินเรื่องจะมีความคล้ายกับเล่มแรกในตรงที่ตอนแรกๆเนี่ยจะมีการบรรยายอย่างแบบค่อยๆไปเรื่อยๆ พูดถึงการใช้ชีวิตในแต่ละวันของลอร่าจีน พอช่วงสุดท้ายเรียกว่าเกือบหน้าสุดท้ายแล้วอ่ะก็มีconflict บางอย่างที่เกิดขึ้นอีกละ แล้วก็แก้ปม อย่างรวดเร็วในตอนท้ายแบบเร็วมากแบบไม่รู้ว่าจะรีบไปไหนทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยอินกับการบรรยายในช่วงสุดท้ายหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงสุดท้ายสักเท่าไหร่ฟูก็เลยให้ไป 3 ดาวจาก 5 ดาวสำหรับเล่มนี้นะคะ มาต่อกันที่เล่มสุดท้าย Always and Forever Laura Jean เล่มนี้เป็นการพูดถึงชีวิตช่วง senior ของลอร่าจีนกับปีเตอร์นะคะ ด้วยความที่เป็น senior แล้วทั้งคู่เนี่ยก็มีความคิดที่อยากจะเข้าวิทยาลัยต่อจากนั้น ซึ่งตอนแรกเนี่ยทั้งคู่ตั้งใจที่จะไปเข้าเรียนที่ UVA นะคะที่เวอร์จิเนีย ซึ่งตัวของปีเตอร์เองเนี่ยเขาสามารถเข้าไปได้ด้วยทุนของการที่เขาเล่นลาครอส ส่วนลอร่าจีนเนี่ยก็ต้องส่งแอปพลิเคชันแบบคนทั่วๆไปเนอะทั้งคู่ก็มีความคิดความฝันเล็กๆว่าก็อยากจะใช้ชีวิตกับแฟนที่วิทยาลัยอย่างเนอะซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยจะมีการพูดถึงความสนุกหรือว่าความกดดันของชีวิตในช่วง senior ใน high school นะคะ ก่อนที่ทุกคนจะตัดสินใจว่าหลังจากเรียนจบแล้วเนี่ยจะไปทำอะไรกันต่อจะเรียนต่อไหมหรือว่าเลือกที่จะไปหาประสบการณ์ไปทำงานส่วนอีกเรื่องนึงในเล่มนี้นะคะ ก็จะเหมือนเล่มก่อนๆที่จะมีการพูดถึงความสัมพันธ์ในครอบครัว ซึ่งเล่มนี้เนี่ยคุณพ่อของลอร่าจีนนะคะ ก็ตัดสินใจที่จะแต่งงานกับทรีน่านะคะที่เป็นเพื่อนบ้านที่ตัวน้องสาวของลอร่าเนี่ยพยายามที่จะจับคู่กับคุณพ่อมาตั้งแต่เล่ม2ถามว่าเล่มนี้มีอะไรไหม คือฟุกรู้สึกว่าเล่มนี้ไม่ค่อยมีอะไรยิ่งกว่าเล่ม2ซะอีก ถ้าจะถามว่ามีอะไรก็คือเรื่องของลอร่าจีนที่เธอเจอว่าUVA เนี่ยปฏิเสธที่จะรับเธอเข้าไปเรียนนะคะ แล้วเธอก็ต้องแบบนั่งคิดว่าสุดท้ายแล้วเธอจะไปเรียนที่ไหนวางแผนชีวิตต่อไปอนาคตยังไงดีที่เธอจะยังสามารถมีปีเตอร์คาวินสกี้ในชีวิตของตัวเองได้ จริงๆอะเล่ม3มาฟุกอะคาดหวังไว้ว่าจะเป็นเรื่องราวชีวิตตอนที่เรียนมหาลัยแล้ว หรือว่าตอนที่เรียนจบแล้วมากกว่า แต่ปรากฏว่าเรื่องนี้ดำเนินถึงไปแค่ช่วงที่เรียนจบ high school เท่านั้น ซึ่งความรู้สึกของฟุกอะก็คิดว่าชีวิตคนจริงๆอะถ้าถามว่าชีวิตคู่จะเริ่มขึ้นตอนไหนมันก็น่าจะเป็นตอนที่เริ่มทำงานแล้วหรือว่าแต่งงานกันแล้วจริงๆ อันนี้คือมันเป็นเรื่องของ ชีวิตวัยรุ่นน่ะเนอะซึ่ง ก็ยอมรับว่าเราอ่ะอาจจะคาดหวังมากเกินไปจริงๆนั่นแหละในสำหรับหมวด Young Adult Fiction อย่างเงี้ยก็ไม่ควรจะไปคาดหวังอะไรมากมาย <laughs> แต่ด้วยความที่เล่มนี้มันไม่ค่อยมีอะไรแถมยังมีคอนฟ lict มาตอนท้ายเรื่องอีกแล้วแล้วก็แก้ปมทุกอย่างอย่างรวดเร็วอีกแล้วแบบรวบรัดมากๆจนเราไม่อินอีกแล้วก็เลยทำให้เล่มนี้ได้ไป3ดาวจาก5ดาว3ดาวสำหรับฟุกเนี่ยถือว่ามันไม่ได้แย่ไม่ใช่เรื่องที่แบบโอ้ไม่แย่จังเลยไม่อยากอ่านแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นเรื่องที่อ่านได้แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าดีหรือว่ารู้สึกประทับใจอะไรกับเรื่องราวนี้คืออ่านไปแล้วฟุกก็อาจจะลืมในตอนหลังก็ได้สำหรับทั้งหมดทั้งมวลใน3เล่มนี้เนี่ยฟุกคิดว่าจริงๆเรื่องราวจบได้ตั้งแต่เล่ม1ด้วยซ้ำหรือว่าจบที่ เล่ม2ก็ได้แต่ว่านักเขียนก็เหมือนจะพยายามเขียนต่อเพราะว่ามีนักอ่านที่คงจะอยากรู้เรื่องราวชีวิตของลอร่าจีนต่อสำหรับฟุกก็เป็นคนหนึ่งที่อยากจะรู้เรื่องราวชีวิตของลอร่าจีนต่อแต่ว่าให้พ้นขอบเขตของ high school ออกไปอยากจะไปดูเรื่องราวชีวิตตอนที่เธอโตขึ้นมากกว่านี้มากกว่าแต่ก็นั่นแหละนักเขียนก็เขียนมาแค่3เล่มเพราะฉะนั้นเรื่องราวก็คงจะจบอยู่ที่แค่นี้แหละและนั่นก็คือหนังสือทั้งหมดที่ฟุกอ่านไปในเดือนมีนาคมนะคะสำหรับเดือนเมษายนฟุกก็วางแผนเอาไว้เหมือนกันว่าอยากจะอ่านหนังสือเรื่องอะไรบ้างแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสามารถอ่านได้ทั้งหมดที่ตั้งใจเอาไว้หรือเปล่าสำหรับเล่มแรกที่ฟุกอยากอ่านในเดือนนี้นะคะจริงๆก็เป็นเรื่องที่กำลังอ่านอยู่ก็คือเรื่อง Side นะคะจำชื่อนักเขียนไม่ได้แต่ว่าดูจากภาพเอาละกันเป็นเรื่องราวของโลกในอนาคตที่คนจะไม่ตายด้วยโรคหรือว่าจะไม่ตายด้วยอายุขัยแล้วทำให้ประชากรล้นโลกจนเกิดไซด์ขึ้นมานะคะซึ่งเป็นคนที่ช่วยจำกัดปริมาณของคนบนโลกว่างั้นเถอะเรื่องนั้นเนี่ยฟุกอ่านไปประมาณ 40% แล้วเริ่มอ่านตั้งแต่เดือนมีนาคมแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาอ่านก็เลยพักเรื่องนั้นไปเพราะว่าเรื่องราวค่อนข้างที่จะเกี่ยวข้องกับ politics มากๆก็เลยต้องใช้สติในการอ่านสักหน่อยสำหรับอีกเรื่องนึงที่ฟุกอยากจะอ่านในเดือนเมษายนนะคะจริงๆก็เป็นเรื่องที่เพิ่งจะเริ่มอ่านไปเมื่อวานนี้ก็คือเรื่อง Six of Crows เขียนโดย Leigh Bardugo นะคะก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ตั้งใจจะอ่านเมื่อนานมาแล้วแล้วก็ตอนนี้ตั้งใจกับตัวเองว่า ถึงแม้ว่าเรื่องอื่นๆฟุกจะอ่านไม่จบแต่ว่าเล่มนี้ฟุกจะต้องอ่านจบให้ได้สำหรับเดือนนี้ฟุกตั้งใจที่จะอ่านหมวดคลาสสิกนะคะ1เล่มซึ่งตั้งใจเอาไว้ว่าจะหยิบ The Secret Garden ขึ้นมาอ่านจริงๆแล้วเล่มนี้ฟุกก็เคยอ่านไปแล้วแต่ว่าอ่านไม่จบ อยู่ที่หน้า 172 ตอนนี้ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวพอหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาอ่านฟุกจะเริ่มอ่านตั้งแต่หน้าแรกเป็นต้นไปเพราะว่าจริงๆก็คือลืมเนื้อหาในเล่มนี้ไปหมดแล้วฟุกพยายามที่จะไม่ list หนังสือที่เยอะจนเกินไปที่จะอ่านในเดือนนึงนะคะเพราะว่าไม่อยากจะกดดันตัวเองก็เลยมีแค่3เล่มนี้เนี่ยแหละที่ฟุกตั้งใจจะอ่านในเดือนเมษายนหวังว่าจะประสบความสำเร็จในการอ่านทั้ง3เรื่องนั้นนะคะก็สำหรับวิดีโอนี้ก็คงจะเท่านี้แหละนะคะแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย